สวัสดีค่ะ สวัสดีกับอีฟ พีระดา ชาแนลจ้า มื้อนี้พามากิน ขนมเส้นน้ำยาตีนไก่ยามมื้อคืนพี่น้อง ค่ำแล้วเด้อ 2 ทุ่มแล้ว ว่าใส่บ่รู้ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งอยู่ในจานค่ะ ซ้อน กล้องเบลอเบลอ บ่ไปร้านโทรศัพท์ไปปัดฝุ่นว่าซั่น เฮ็ดเองก็บ่เป็น ยังบ่ไปร้านโทรศัพท์ ถ้ากินตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง ข้าวแลงค่ำค่ำดอก ขนมจีนน้ำยาตีนไก่พี่น้องจ้า ตีนไก่แห้งๆ เบิ่งเบลอๆ ไปก่อนนะพี่น้อง ทรงผมกับทรงผมใหม่ หน้าม้าคัก กินบ่โดนแล้วเบิ่งทรง เราต้องเหน็บหูไว้แล้วก่อน เพราะว่ามันมัดผมบ่ได้ มันต้องเหน็บหูกินว่ะ มัดผมได้อะ มัดผมกินได้บ่ เดือๆ ดาๆ มัดผมกินได้บ่ มัดผมบ่ เพื่อ เดือๆ ดาๆ เป็นหน้าม้าในการกิน เฮ็ดแต่ทรงผม นะพี่น้อง อย่าบอกหลายยายห่าง ตำบักหุ่ง ไปบ้านน้องมา ไปตอนกลางคืนนี่แหละ ไปหาซื้อของดีไว้ ของฝากของหยังไว้ ตามภาษาเอฟซี ไปหาซื้อ นิดนึง หาซื้อไว้ต่อพี่น้องจ้า เขาไปทานทั่ว ใส่ช้อนนั่นเลย แซ่บจ้ะ มีข้าวเหนียวครับ พี่น้องเอ้ย ทั้งข้าวเหนียว โอ้ย ทั้งข้าวเหนียว ทั้งขนมเส้นมาทีเดียว เอาเข้าไป เนื้อทอด หมูทอดพี่น้อง หมูทอด หมูทอดซะก่อน ปิ้งปลาพี่น้อง เอามานิดนึง อย่างละคำ แบ่งกินกับน้า <laughs> ของแม่กับมือเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าข้อยกินผู้เดียว ข้าวข้อยคือหวานพี่น้อง ข้าวเหนียวน่ะ ออกเค็มจักหน่อย ตำบักหุ่ง แต่ว่าก็แซ่บอยู่ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นมักความเค็ม กินข้าวเหนียวก่อนพี่น้อง จั่งกินขนมเส้นนะ โอ้ย กินบ่แซ่บให้เจ้าสิว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ย กินบ่แซ่บก็โชว์เด้อว่ะ แซ่บๆ พี่น้อง ตำปูปลาร้าพี่น้อง ตำปูปลาร้า ทอดหมู อันนี้ เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังจำบ่ได้ หนวดมัน ขนมัน เนื้อมัน ขนมัน แซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวแลงข้อยกินแต่ค่ำมันสิบ่อ้วนได้เลยเด้อว่ะ ไปบ้านน้องได้เสื้อผ้ามาใหม่ จับเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อม <laughs> ว่าเอื้อยใส่เสื้อเชยว่าซั่น <laughs> พอแล้วครับ น้องขายเสื้อออนไลน์พี่น้อง ธรรมดา เพิ่นชอบความสวยงาม แซ่บแซ่บ บ่เผ็ดดอกพี่น้อง 3 เม็ด เจ้าของกินได้ กินเผ็ดบ่ได้แล้วพี่ละ กินเผ็ดบ่ได้ บ่เก่งพี่ละ แซ่บ เปื้อนแน่เด้อพี่น้อง ว่าเปื้อนแน่เด้อ เปื้อนมือแน่ก็อย่าว่ากัน มันแซ่บเลย แซ่บแซ่บ ตลาดแถวบ้านนะพี่น้องไปกันหรอก อิ่มกับมันพอดีกินขนมเส้นไปนะ แซ่บไปเลยนะ ปลาแดกคนนัวนะปลาแดกคนนัวนะ ผักหวานกรอบเลย ยาวจักหน่อยพี่น้อง คลิปยาวจักหน่อยนะพี่น้องไม่เบื่อกันนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ บะเขือเทศบะเขือเขือ แซ่บเลย เปรี้ยวๆหวานๆ จะกี้บ่กินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินเบิดผักอ่ะ คลิปหน้าเบื่อบ่น่าเบื่อก็ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บางเที่ยก็เว้าเก่งบางเที่ยก็เว้าบ่เก่งพี่น้อง อ๋อ แบบเนี้ย กินขนมเส้นเท่าดีกว่า อ๋อขนมเส้นโลหนึ่งพี่น้องเลย จะเบิ่งตีนไก่เพิ่น จะเบิ่งตีนไก่เพิ่น ป๊าดโถ ตีนบักใหญ่เอา สุดยอด
ท่านมาแล้ว ไม่ทราบว่าท่านมีเรื่องอะไร
ปล่อยเซี่ยหลีไป
เขาเข้ามาในหน่วยแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แม้ท่านจะฆ่าข้าวันนี้ ก็ไร้ประโยชน์
แซ่บแซ่บพี่น้อง ตีนบักใหญ่เหรอ ตีนบักใหญ่ ใส่เหล็กดัดฟันเดี๋ยวค่อยกินเด้อพี่น้องนะ ขึ้นสมบุกสมบันนะ ต้มดีเปื่อยดีอยู่พี่น้อง ว่าเป็นเห็ดแซ่บ
ท่านอาจารย์ เดิมทีข้าคิดจะใช้ท่านเพื่อควบคุมที่เสีย หากท่านตาย หากเซี่ยฉุนมาแก้แค้นข้าจะทำเช่นไร
ลูกชิ้น มีลูกชิ้นบ่พี่น้อง มีเนื้อไก่พอ
ข้าชอบเขามากนะ
บ่ มีทุกอย่างพี่น้อง ชุดเท่าใดล่ะชุด25 บาท
เจ้า
เหลือหลาย
เซี่ยหลี ต้องหาข้าชื่อ
ชุด 25 น้ำมา25 ขนมเส้นต่างหาก
ต้องโหดเหี้ยมไร้ความ เจ้า กับความแค้นไปช่วยอ๋องเจ้าแค้นที่กำลังจะล่มสลายเจ้าจะโง่เขลาข้ายังไม่ใช่คนของเจียงอ๋อง เพราะข้าพาเหล่าท่านชายไปถึงเป่ยผิงอย่างปลอดภัย ตอนนี้ ข้าก็จะเป็นคนของเจียงอ๋อง ข้าไม่เชื่อ หากเป็นเช่นนั้น
แซ่บเลย
คงมีเหตุผลเอาแบบนั้น ใครๆก็รู้ว่าฝ่าบาทที่ทรงติดตาม
เผ็ดโอเคพี่น้องเผ็ดโอเค
ในเวลานี้
เผ็ดจับได้กินได้
เจ้าจะเป็นโชคชาติ
บ่เผ็ดหลายปานนั้น
ที่จะล่มสลาย ได้อย่างไร ถึงเวลาแล้วจะออกเรือเมื่อไหร่ ข้ารอเซี่ยเซี่ยกลับนางพาลูกน้องก็ไป
เส้นมันดูดน้ำมั้ยเหรอ น้ำอยู่ข้างล่างเลยพี่น้อง
ควรออกเดินทางได้แล้ว เวลาเหลือน้อย หากราชสำนักกลับถึงแม่น้ำก่อน ไม่มีใครหนีรอดแน่
รออีกหน่อยได้ไหมเซี่ยเฉินยังมาไม่ถึง
ตอนนี้ก็สายมากแล้วเซี่ยสินยังไม่มาเกรงว่าจะมีอันตราย แม่นางเซี่ยพวกเราออกเดินทางกันเถอะมิเช่นนั้นทุกคนจะไม่ปลอดภัย
เอ๊ะแต่ว่า
แม่นางเซี่ย เราไปคอยของจวนเจียอ๋องเอาล่ะ
เสร็จปากนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว พวกเราสาม
วัว
หนีรอดออกมาได้เราเป็นเพราะเซี่ย
เผ็ด <laughs>
ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว แต่ไม่รู้เขาเป็นอะไร
โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง
หากตอนนี้พวกเราออกเดินทาง
ยาวอย่างน้อยนะจัก 15นาทีได้ป่ะพี่น้อง
จะปรากฏกองทัพ ของเขา
ยาวอย่างน้อยคือกินบ่หมดดอก
จวนเจียอ๋องรู้จักคุณ
แต่ว่าบ่ได้เอาทิ้งเด้อพี่น้อง
ผู้ใดขาดกลัวตาย
ไปกินอีก
ไม่ว่าเหตุผล
เอามันย่อยแล้วก็กินอีกนะ
พี่ใหญ่ ข้าไม่ได้กลัวตายนะ ถึงตอนนี้แล้วเขายังไม่โผล่มา ถ้าหาก หนีออกมาไม่ได้ก็คง ถูกฆ่าตายไปแล้ว หากตอนนี้พวกเรารีบหนีไป รักษาชีวิตเอาไว้ เราจะแก้แค้นให้เขาได้
แซ่บแซ่บ
ไม่เสียแรงที่เขาช่วย
เรากินน้ำไปเลยคือสิแค้น
หรือว่าจะรอให้กองทัพตามมาจับพวกเรา
เผ็ดพอดีพี่น้อง
รับรอง ลูกผู้ชาย
น้ำตาบ่ไหลฮะ
อะไรควรไม่ควร จงรอ ข้ามั่นใจมากเลย
บ้า
ว่าครั้งนี้เจียนอ๋องไม่มีทางชนะ ท่านอย่าลืมว่า
นี่ก็เหลือ15 บาทถ้าว่าขนมเส้นโลนึง
ไว้กับฝ่าบาท
25 บาท
แต่สุดท้าย
นี่ก็เหลือ15 บาท
ก็ผิดหวังเพราะน้ำใจที่ข้าคิดอยู่ แต่แผนการ
เอากินน้ำ
ชนะ
น้ำเขียวพี่น้อง
ฮ่องเต้คนในกองทัพมากมายสถานนักไว้จวนเยี่ยนอ๋อง เขามีทหารแค่พันกว่าคน แม้แต่โจรใจอ่อนก็แข็งแกร่งกว่าหากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นจริง
สดชื่น <laughs> มื้อนี้เก็บเฮียนเก็บห้อง
หมายความว่า ธุรกิจ
เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง
ฝ่าบาทต้องใช้ความสามารถ
สกปรกแฮงนะ
เพียงเพื่อ การ
ของมันหลายนะมันหก
บอกว่า
เมื่อยอยู่เด้อ เห็นห้องน้อยๆนี่2 ชั่วโมงได้อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เก็บโดนฮะ
เดิมที เจ้าเป็นผู้
ของมันหลายพี่น้องนั่นนี่ ค่อยๆเฮ็ดเมื่อย
จากนั้น อะไรนะ พยายามแค่ไหน อุตส่าห์หนีมาถึงที่นี่สุดท้ายก็ล้มเหลวอยู่ดี
แซ่บ
แม่นางเซี่ย
ฝากคลิปตำนี้แล้วพี่น้องจ๋า
หากตอนนั้นเขาจะไม่
ฝากช่องอีพีแลน้ำเด้อกันเด้อ นะกินขนมเส้น น้ำยา ปลาน้ำยากะทิตีนไก่
พวกเราไม่สามารถต่อได้แล้วหากไม่ได้ออก
ซื้อมาสองน้ำ
ข้าเกรงว่าจวน
ได้ตีนไก่แหละเอ้า
จะไม่
พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าคุณแล้วมากเพิ่น <laughs> สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนรออีกหนึ่งข้า หากถึงตอนนั้น